ฮัลโหล morning ค่ะ โอ้ย ไม่ใช่มาแล้วกระเป๋าฉัน
มาเยี่ยม
เราอยู่ที่สนามบินดอนเมือง ไม่ไม่ใช่ เราอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ เราจะมาแอวเหนือเจ้า ดูแต่งตัวดูแต่งตัวในสู้เห็นตัวในสู้เห็นตัว
เห็นทั้งตัวเลย
มาแอวเหนือก็เลยใส่ชุดชาวดอย เชียงใหม่มีอะไรดี เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ อันดับแรกเลยเขาบอกว่าให้กินโอมากาเสะที่เชียงใหม่ทำไมต้องมากินถึงที่นี่ แต่เขาบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น เดี๋ยวเราไปคุยกับเขานะว่าที่นี่แตกต่างกันยังไง เสร็จจากโอมากาเสะแล้วเราจะพาไปย่ำราตรีค่ะ กับร้านที่เปิดใหม่ แล้วก็เป็นร้านที่ชิลๆวัยรุ่นชอบนั่งวัยรุ่นอย่างเราไม่พลาดแน่นอน มั่งมิตรค่ะ เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้คือเรากันมากันทั้งหมดเลยเจ็ดคนด้วยกัน ร้านนี้จริงๆแล้วเขารับกันกี่ท่านคะ
ก็ถ้าเป็นกรุ๊ปเดียวกันจะได้แปดท่านนะครับแต่
แปดท่าน
โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นลูกค้าแยกกันมาเดี๋ยวเราจะรับที่ประมาณหกที่นะครับ
หกที่นะคะ
ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านโกกันนะนะคะ แปลว่าความสวยงามก่อนอื่นเลยนะคะ ไม่เข้าใจค่ะทำไมจะกินโอมากาเสะต้องกินยาแก้ปวดหัวก่อนเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นกระดาษเอาไว้เช็ดนิ้วนะครับเวลาทานซูชิเนี่ยจะใช้มือในการทานจะดีกว่านะครับดีกว่าตะเกียบ
อ่า อันอันนี้คือ
อ่าหย่อนลงไปได้เลยครับไม่ใช่เม็ดฟูนะครับ
ไอเม็ดนี่แย่ไปในนี้ ไม่ใช่เม็ดฟูแล้วอ่ะทุกคนชอบมากดูดิ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบนะครับผมเชฟแบงค์นะครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รอบนี้จะเสิร์ฟกันทั้งหมด สิบหก รายการนะครับเป็นคอร์สพรีเมียมของร้านเรานะฮะตัวนี้เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลนะครับเป็นยูสึ
ค่ะ
sparkling นะครับเป็นยูสึกับใบมิ้นท์นะครับแล้วก็จะมีโซดาด้วยครับจะได้สดชื่นซ่าๆนะครับเป็นการทานเพื่อกระตุ้นต่อมรับรสนะครับอันนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง
ที่นี่รับวันละกี่รอบคะ
เปิดทั้งหมดสี่รอบนะครับจะมีรอบเที่ยงรอบบ่ายสอง
สี่รอบ
หกโมงเย็นกับสองทุ่มนะครับ
อ๋อแสดงว่ารอบนี้เราจะมีสองทุ่มอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ทุกวันเปิดรอบเท่ากันหมด
เท่ากันหมดครับจะปิดทุกวันจันทร์นะครับ
เท่ากันหมด ปิดทุกวันจันทร์นะคะ
รายการแรกนะครับยูสึ sparkling นะครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าพี่โอค่ะ โอ้โหต้องรีบเลยเพราะแต่ปุ๊บมันโส เออใช่ไหมมันแบบว่า
น้ำลายมันแตกข้างในค่ะพี่ส้ม
คลุกคลุกอยู่ในแบบแก้มสองข้างอ่ะปื๊ดเลย
อืม สดชื่น
วันนี้นอกจากเรามาทานกันทั้งหมดเลยเออเจ็ดคนต้องบอกยินดีต้อนรับมามีกับป้าน้องซาร่าโซโลล่าด้วยนะคะนี่
สวัสดีค่ะ
เรามาเชียงใหม่ได้เพราะสองคนนี้ค่ะคอยปกครองดูแลเรา
อร่อยเนาะอร่อยอ่ะสดชื่นอ่ะ
คือมันชัดชัด เจนทำให้แบบต่อมน้ำลายมันเปิดเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับตั้งใจให้ออกเปรี้ยวนะครับ
อ๋อ ไม่ออกเปรี้ยวอร่อยค่ะ
ตัวนี้เป็นฮอกไกโดชวานมูชินะครับเป็นไข่ตุ๋นสไตล์ฮอกไกโดนะฮะเครื่องแน่นๆเลยนะครับด้านบนจะมีตัวปูซวยกานินะครับแล้วก็ตัว base น้ำซุปเนี่ยจะทำจากตัวเกาลัดครับต้มผสมกับตัวน้ำซุปที่มาใช้ทำไข่ตุ๋นก็คือจะมีกลิ่นที่หอมและหวานมากยิ่งขึ้นนะครับ
คือเนื้อเนื้อไข่ตุ๋นมันไม่เหมือนไข่ตุ๋นที่เราเคยกินมาทุกคนแซ่ด้วยเนื้อปู คือเนื้อปูดีดี
กล้องใส่หัวแล้วบอกหิว
ตักเลยตักเลยไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆเด้งๆอ๋อมีหอยด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นหอยเชลล์นะครับ
อ๋อมีหอยเชลล์ด้วย
ที่บอกว่าตอนเสิร์ฟจะเครื่องจะแน่นหน่อยตัวนี้นะครับ
โอ้ใช่โอ้โหเรากินผ่านปูไปแล้วข้างในนี้มีหอยเชลล์อีก
อันนี้คือไข่ปลากระบอกหรือเปล่าคะเชฟ
อ่าใช่ครับคาราซูมินะครับ
หนูเก่งไหมคะ
<laughs> วาซาบิทานได้ทุกท่านนะครับ
ให้ทุกท่านค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟคู่กับตัวอิกะโซเมนนะครับเป็น
ปลาหมึก
ปลาหมึกสไลด์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโฮตาเตะ on top ด้วยตัวคาราซูมินะครับเป็นหอยเชลล์นะฮะ
ค่ะ กินสดเหรอคะ
ใช่ครับไม่ไม่ได้ผ่านไฟนะครับตัวนี้ให้ทานสดๆเลยเป็นนามะโฮตาเตะนะครับ
อ๋อ วันนี้เราเสิร์ฟสิบหกคำใช่ไหมคะปกติเอ่อสิบ
สิบหกรายการ
สิบหกรายการไม่ใช่สิบหกคำ
หกคำเออเออสิบหก สิบหกรายการ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เห็นไหม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก
ขออนุญาตเสิร์ฟรายการถัดไปนะครับเป็นเมนูซาชิมินะครับ ตัวนี้เป็นนามะโฮตาเตะนะครับแล้วก็จะมีอิกะ
ไข่ดอง
โซเมนนะครับเสิร์ฟคู่กับไข่แดงและน้ำเมนเดเละนะครับคำแรกเนี่ยแนะนำให้คุณลูกค้าทานหอยเชลล์เปล่าๆก่อนโดยไม่ต้องจิ้มซอสอะไรนะครับปลาหมึกเนี่ยให้คุณลูกค้าตีไข่แดงให้เข้ากับซอสแล้วคีบปลาหมึกจุ่มกับตัวซอสได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตีไข่
ใช่ครับตีไข่นะครับแล้วก็คีบปลาหมึกจุ่มกับซอสได้เลย
แล้วก็ปลาหมึกจุ่มในซอส มันได้ความสดนะ
ตัวไข่แดงก็จะทำให้ปลาหมึกหวานขึ้นด้วยครับ
ใช่อ่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่คาวเลยค่ะตอนแรกยังแอบกลัวอยู่ว่าจะคาวไหมเป็นเชฟ
ครับ
แล้วเราก็เชื่อใช่ไหม
ญี่ปุ่นต้องไปเรียนญี่ปุ่นไหมคะ
ก็ไม่ต้องไปครับผมก็ทำอยู่ฝึกงานในตามที่กรุงเทพแหละครับแล้วใช่
ไม่ต้องไป ที่กรุงเทพนะ หอยเป๋าฮื้อหอยมีตัวผู้ตัวเมียไหมคะ
เอ่อมีแหละครับแต่ว่าผมยังแยกไม่ออก <laughs> ไม่เหมือนพวกอูนินะครับมันจะมีจุดสังเกตของมัน
อ่า
อ่า
ค่ะ
ตับของเขานะครับแต่อันนี้จะไว้ทำซอสครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟคู่กับตัวซอสตับของตัวเป๋าฮื้อด้วยนะครับ
อ๋อ เพิ่งรู้ว่าหอยก็มีตับเหมือนกัน
อ่ารสชาติจะออกมันๆนะครับ
เหมือนตับหมูตับไก่ไหมคะแบบนั้น
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นซะทีเดียวนะครับ
แต่ว่ามีความมันเหมือนคล้ายๆ
ใช่ใช่ครับตัวเป่าฮื้อก็จะใช้เวลาตุ๋นประมาณหกชั่วโมงนะ
เป่าฮื้อเมื่อกี้นะคะ
ใช่ใช่ครับเพื่อให้มันมีความอ่อนนุ่มนะ
โอ้ไม่ใช่นึ่งง่ายๆเลยทิ้งแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับต้องมีการขัดต้องมีการล้างที่ดีนะครับไม่งั้น
โอ
อะไรอย่างนี้นะครับ
้ยใครก็เธอสามพันเก้างั้นน่ะเออ
<laughs>
เวลาซื้อหอยแครงกินนี่ต้องให้เขาแพงๆเหมือนกันเพราะเขากว่าเขาจะขัดโคลนออกจากหอยแครงได้นี่ก็
เธอ
เมื่อยเหมือนกันนะ
เธอเอาเป๋าฮื้อฉันไปเปรียบกับหอยแครง
หอยแครงกว่าจะแกะกว่าจะล้างก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
นั่นเธอก็กินหอยแครงไปแล้วกัน
ทำไมจะไม่กินหอยแครงแม่ไม่กินหรอ
เออไปกินหอยเป๋าฮื้ออะ
แล้วแต่
ตัวนี้เนี่ยวิธีการทานเนี่ยอยากให้คุณลูกค้าคลุกข้าวให้เข้ากับตัวซอสนะครับ
อืมทุกคน นี้หอมจัด อืม อืมอืม
คำนี้คือ the best จานนี้คือ
เดี๋ยวไป
the best
มันนัวเนาะมันนุ่มนัวแล้วน้ำซอสรสมากอ่ะหอม
เชฟคะเดี๋ยวหนูจะเอาสูตรนี้ไปทำในหอยแครง
ได้เลยครับต้องลองดูครับต้องลองดู
หอยหวานหอยขมหอยอะไรก็ลองดู
ต่อไปจะเป็นซูชิคำแรกนะครับ
ซูชิคำแรก ตอนนี้คือปลา
เป็น ฮิโรเมะนะครับปลาตาเดียวนะครับ
นี่เราไหม ฝากถึงซาร่านะคะซาร่าลูกหลานซาร่าคุณแม่ไม่กินไม่เคยกินโอมากาเสะเลยคุณแม่กินส้มตำอย่างเดียวเลยลูกเอ้ยน้ำพริกหนุ่มแคบหมูแค่นั้นลูกคือการที่มากินโอมากาเสะมันมันส่วนมากเลยคือเนื่องในโอกาสวันพิเศษอันนี้คือไม่ต้องจิ้มซอสไม่ต้องอะไรแล้ว
เก๋
ทานได้เลยครับ
คือลุยได้เลยนะคะ
คำนี้เป็นไง โอ้ ว้า เริ่มมาแล้วเว้ย
ใช่จริงๆก็แอบงงว่าเอ้ยอยู่กรุงเทพแต่มากินโอมากาเสะเชียงใหม่ตลกเปล่าบ้าหรือเปล่าเขาบอกว่าต้องมาร้านนี้นะเราก็เลยอ่ะพิสูจน์กันนะว่าโอเคที่เขาล่ำลือนี่ขนาดคนเชียงใหม่เพิ่งจะมาเปิดโลกทัศน์วันนี้เองเออ
ข้อนี้เรามีอูนิไหมคะ
มีครับมีแน่นอนนะครับ
คำที่สี่หยกชอบนะคำนี้เมื่อกี้คำที่ห้า
หนูไม่อยากพูดแล้วหนูชอบทุกคำเลยตอนนี้
ข้าวเชฟอร่อยมาก
หัวใจของซูชิก็คือข้าวนะครับถ้าข้าวไม่ดีอื่นก็จะคือทำอะไรก็ไม่อร่อยข้าวต้องดีก่อนครับการปรุงข้าวต้องดีนะแล้วก็ของร้านเราเนี่ยจะเป็นสไตล์คือการเสิร์ฟซูชิแบบดั้งเดิมนะฮะถ้าจะฟิวชั่นเนี่ยเราไปเล่นฟิวชั่นพวกตัว appetizer ต่างๆคือเราจะเสิร์ฟซูชิในสิ่งที่มันแบบซูชิในแบบที่ควรจะเป็นจะเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันเยอะครับพวกใส่ทองใส่น้ำมันทรัฟเฟิลจน
เออ
จนจนมันหลงทิศหลงทางไปหมดแล้วคนคนลืมไปหมดแล้วซูชิจริงๆมันควรจะเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ที่ข้าวมันหอมนี่เพราะเชฟหุงหม้อดินใช่ไหมคะ
นะครับ อ่าใช่ครับรอบต่อรอบนะครับการทำให้มีแค่ข้าวปลาแล้วก็ซอสแล้วดึงรสชาติปลาออกมาคือมันเป็นเทคนิค ที่เราต้องเรียนรู้ก็คือมันต้องศึกษาไม่จบอะครับของพวกนี้นะฮะ
อืมได้
ครับ
หุงหม้อดินกับหงหุงหม้อไฟฟ้ามันแตกต่างกันด้วยเหรอคะ
ต่างครับความหอมการเรียงตัวของข้าวก็เกี่ยวนะครับ
อ๋อ
บางทีหม้อไฟฟ้าเนี่ยลองสังเกตที่เราใช้ตามบ้านของเราใช้ไปสักพักอะมันจะเริ่มมีบางจุดเละบางจุดแข็งอะไรเงี้ยอ่า
ค่ะ อ่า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 ใช่ความร้อนมันไม่ทั่วเนาะ
อ่ามันไม่เสถียรครับแต่ถ้าเป็นหม้อดินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนว่ามีแรงดันอยู่ข้างในข้าวมันจะสวยเรียงเม็ดทุกทุกเม็ดเท่ากันหมดนะครับ
ค่ะ เขาเก็บรายละเอียดตั้งแต่หุงข้าวเหุงรอบต่อรอบด้วย
<laughs> ใช่ครับ
โอ้
คือบางทีเสิร์ฟไปเนี่ยถ้าใช้ทั้งวันเนี่ยตัวข้าวซูชิมันคายางออกมาครับมันจะไม่อร่อยมันจะแย่ๆครับ
แล้วแล้วถ้าเหลือล่ะคะเชฟ
เชฟกินเองครับ
ไม่ใช่ล่ะเหลือเชฟไม่ได้กินคนนี้น่าจะกินมากกว่าเชฟ
<laughs> ครับแล้วหุงพอดีครับหุงพอดี
หุงพอดีเนาะ
อ่าเผื่อนิดๆหน่อยๆ
นิดหน่อย
เมื่อกี้หนูลองกินแต่ไข่กุ้งอ่ะเหมือนไข่กุ้งที่อยู่ในตัวกุ้งจริงๆ
อ่าใช่อันนี้คือไข่กุ้งแท้
ก็ตรงไข่กุ้งไงลูก
เพราะไข่กุ้งแท้นะ
หมายถึงว่าแบบไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่คาว
ๆเออ แล้วที่มันเป็นสีเขียวนี่คืออะไรคะ
มันเป็นสีตามที่เขาทานอาหารอะไรไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับอยู่
สายพันธุ์
อ๋อ
ที่น้ำอยู่ที่อะไร
อันนี้คือปลาอะไร
โนโนกุโรปลากระพง
อ่าคอดำ
คอดำอ๋อในปากปลาเป็นสีดำ
ใช่ครับมองเข้าไปแล้วมันเป็น
เขาก็เลยเรียกว่าปลากระพงคอดำ
ปลาคอดำนะครับ
แล้วก็มีไขมันเยอะด้วยอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนชอบกินอะไรมันๆแบบเราผู้ช่วยเขาย่างอะไรอยู่ข้างในหอมมากเลยเหมือนกันหนูเห็นนะ
ที่หยกพูดนี่คือแบบไม่อยากชิมเลยอะว่าอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มีไม่เคยกินเลยเหรอมี
หนูเคยกินที่เป็นข้าวค่ะ
เคย
ไม่ถ้าอย่างนี้มีมีไม่เคยกินมีอยากกินดีกว่า
หนูอยากชิมแล้วค่ะพี่ส้ม
ครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับอูนิ toast นะครับวิธีการทานเนี่ยให้คุณลูกค้าทานคู่กับตัววาซาบิครีมได้เลยนะครับ
หนูไม่อยากกิน
ได้มาแล้วค่ะอูนิโทสนะคะ เป็นไงหยกสรุปเธอพูดอีกที
อิ่มอิ่ม
ไหนเธอพูดแต่แรกว่าเธอไงก็ไม่อิ่ม
ก็บอกว่าที่เคยกินมามันไม่อิ่มแต่ว่าวันนี้อิ่มไง
แต่นี่ อิ่มและปิดท้ายด้วยซุปคือแบบสุดยอดมากๆเลยอ่ะมันมีความหวานความหอมนี่ทุกคนกินหมดเลยอ่ะเชียงใหม่อ่ะแล้วอยู่กรุงเทพคือไอ้คันที่จะต้องบินมากินมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ มันมีสาขาอื่นไหมคะ
ครับ ครับมีครับตัวที่เชียงรายเนี่ยจะเป็นสาขาแรกนะครับ
โอ้มีที่เชียงรายด้วย
อ่าขออภัยครับที่เชียงใหม่เปิดเป็นสาขาแรกแล้วก็จะมีที่เชียงราย
ค่ะ อ๋อ
ที่กรุงเทพจะมีที่พระรามสองนะครับตรงโครงการเดอะไบท์ส่วนร้านน้องใหม่ตรงรามอินทราโครงการเดลลี่นะครับครับ
อ๋อ โอ้ยกรุงเทพมีสองสาขาเลยใครดูคลิปนี้คนกรุงเทพไปไปหาลองทานได้เลยนะคะเอางี้ดีกว่าผมจะพูดเลยว่าขิงดองยังอร่อยอ่ะ
แม่ชอบคำไหนสุด
แม่ชอบโอโทโร่
มีชอบคำไหนหอยเป๋าฮื้อ
เป่าฮื้อ
หอยเป๋าฮื้อ
อันนั้นน่ะหนูชอบมากเลย
หน้ามาหน้าชอบคำไหน
โอเค
คำว่ารักอุ้ยไม่ใช่
เออตายแล้ว
อืม
ซาร่าเอ้ยอยู่ๆปั๊บมึงก็มาปากหวานตรงนี้
โอ้โห อืม
เด็ดสุดขออนุญาตนะครับ
เป่าฮื้ออาไก่ชอบคำไหน
ขอบคุณค่ะ
ชอบเป่าฮื้อมากใช่
ไอศครีมนะครับ
อุ้ยทุกคนแบบเป็นเสียงเดียวกันมากว่าชอบเป่าฮื้อ
ชอบเหมือนหนู
ปิดท้ายนี่คือ
ไอติม
เป็นไอศครีมนะครับ
ไอศครีมค่ะ
ไอศครีม
อ่าฮอกไกโดบัตเตอร์นะครับ
น้องไก่โดแต่ว่าหนูอ่ะชอบคำอูนิกับคำวากิวแต่มันให้เลือกอันใดอันหนึ่งไม่ได้เลยคือเป่าฮื้อหนูก็ชอบนะอร่อย
ขออนุญาตนะครับไอโด
อร่อยอร่อยทุกคำ
โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะร้านชื่อร้านโกคณะ
ครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
โอมากาเสะ
ครับขอบคุณครับ
เชฟค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาหารอร่อยๆให้ทานขอบคุณค่ะ ถึงแล้วนะจ๊ะนี่คือมิ่งมิตรไม่ใช่ ลูกยังไม่ตื่นแป๊บนึง มั่งมิตรค่ะอยู่ที่แม่เหียนะคะ
เมื่อวานอ่ะเรามาไปแล้วเดี๋ยวมีภาพอินเสิร์ตของเมื่อวานให้วันนี้ก็เลยแบบมาซ้ำหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงมาพูดอธิบายให้ฟังเพราะเมื่อวานมาถึงปุ๊บมันไปไกลแล้วไงที่คิดได้ว่าจะถ่ายคือมันมันเลยจุดไปแล้วไง
เพิ่งเห็นดีจ้าหยกชอบไม่ใช่เหรอมาล่าอันนี้มีมาล่าด้วยไข่ไม้ละกี่บาทอ่ะ
สิบบาทสิบห้าบาท
ฮะ
สิบบาทกับสิบห้าบาท
ขายไม้ละสิบบาท
ที่นี่เชียงใหม่ไง
เฮ้ยถูกอ่ะ
ตากล้องกินเอาอะไรหมูสามชั้น
เอา ทำฉันนะ
คือตากล้องมาทางหิวซะแล้วอ่ะงานเพิ่งถ่ายอ่ะอ่ะดูหน่อยคนมีคอนเสิร์ตนะ
เอา มีคอนเสิร์ตนะเนี่ยเอาใครจะมาถ้าออนทันนะเนี่ยสามสิบ สามสิบมีนาเดี๋ยวมาเจอส้มด้วยเดี๋ยวถ้าเคลียร์งานได้เดี๋ยวจะมาสามสิบนี้มาเจอกันอันนี้เรามาเปิดร้านเลยนะทุกคนเรามาเปิดร้านเลย
ออนทันไหม
มาเดี๋ยวมานั่งอะไรกินตรงนี้เลยโอ้ยไม่อยากนั่งที่เดิมอ่ะเพราะนั่งเมื่อวานนี้เหมือนไม่เป็นตัวเอง
อันนี้เจ้าของร้านอ่ะแนะนำดีอ่านั่งนี่ค่ะอันนี้คือเจ้าของร้านเป็นหุ้นส่วนหนึ่งหุ้นส่วน
จำได้ไหมคะอันนี้พี่กิ๊ฟมาเปิดร้านที่นี่
ใช่มากับเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนสี่ห้าคนตอนนี้หุ้นส่วนยังไม่มาเพราะว่าเรามานี่เรามาเปิดร้านเลยนี่คือ น่าจะหนึ่งทุ่มประมาณนี้
แนะนำใช่ไหมเย็นตาโฟหม้อไฟค่ะ แล้วก็
เมื่อคืนลาบอร่อย
จิ้มจุ่มที่น้ำน้ำดำใช่ไม่เหมือนใครที่นี่
อ่า เมื่อวานนะลาบอร่อย
อาลาบใช่ค่ะลาบอ่าซี่โครงหมู
เอออีกอย่างหนึ่งซี่โครงซี่โครงอร่อยจัดอันนี้คือเดี๋ยวเราอาจจะต้องทานข้าวแล้วเราก็อาจจะต้องมีเอ่อน้ำแก้ควยนิดนึง
ดิบ
อ่ะเดี๋ยวมีดื่มแค่นั้นเองน้องเขาเดี๋ยวขอซี่โครงมาหนึ่งแล้วก็ลาบขอสองอย่างนี้ก่อนละกันนะคะนะ ตอนนี้ได้แล้วซี่โครงแบบใหญ่จัดอะโอ้โหโอ้โห
เจ้มจน
เจ้มจนมากนะ อือหือ แต่จะบอกว่าเมื่อกี้อะหมูสามชั้นไปแล้วหนึ่งไม้หมูสามชั้นหม่าล่าอร่อยจัด
งั้นว่าใครมาดื่มอ่ะ ต้อง สั่งมากินใครมาดื่มสั่งมาล่ากินชิลสุดสบายให้เขียนเป็นเมนูแนะนำอันใหม่นะ
ร้อน ซี่โครงยุ่ยนุ่มมากจะบอกว่าเมื่อวานเมื่อวานที่มาก็กินนะซี่โครง รสชาติเหมือนเดิมเลย
หัวใจ
โอ้ย เสียดายจัง